สวัสดีครับแม่ตอนนี้นะฮะนี่เลยนะครับอยู่กับร้าน Outdoor Retail นั่นเองนะฮะซึ่งโอ้โหร้านนี้มีจุดเด่นสุดๆไปเลยเดี๋ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวดูสถานที่ก่อน ตอนนี้นะฮะเนี่ยอยู่กันที่ลาดพร้าวนะฮะห้าแยกลาดพร้าวนี่อันนี้บันไดรถไฟฟ้าเห็นจากตรงนี้แล้วก็เดินมาดูตรงนี้นะฮะตอนแรกว่าเอ๊ะมันเป็นร้านอะไรนะฮะ นี่เลย Outdoor Retail อ่านว่า แต่ถ้าภาษาไทยอ่านว่าเลนเลนทอล <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูนะจุดเด่นของเขาอยู่ที่นี่เลยเดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน นี่เลยจุดเด่นของร้านเขานะฮะเนี่ยได้ยินเสียงไหมเขากำลังทำอะไรกันอยู่ นี่ นี่ให้ดูนะฮะจุดเด่นของร้านเขาคือเป็นร้านสำหรับ ล้างเต็นท์นั่นเองเนี่ยกำลังตากอยู่เลยนะฮะนี่โหอยู่ห้องตากระบบแบบ เป็น อุปกรณ์เยอะแยะมากมายในร้านนะฮะมีห้อยห้อยอะไรต่างๆนานานะฮะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูด้านในตอนนี้กำลังล้างกันอยู่เลย ขออนุญาตนะครับนี่เลยนี่ฮะนี่ นี่ฮะรับล้างเต็นท์ถูด้วย <laughs> ขัดด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือใช้น้ำล้างใช่ไหมครับเนี่ย นะใช้น้ำเปล่าล้างปกติเลย นะครับนี่ลักษณะการล้างเต็นท์อะไรเป็นประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวราคาไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูเอา นะครับเนี่ยสำหรับเดี๋ยวนี้คนก็จะมีเต็นท์ใหญ่ๆกันใช่ไหม เดี๋ยวขออนุญาตเดิน นี่นี่นี่ นี่ นะครับสำหรับเดี๋ยวนี้คนก็คือถ้ามีเต็นท์ใหญ่มากๆเนี่ยเราขี้เกียจล้างถูกไหมแล้วเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะ เนี่ยเราก็คือมาล้างกันที่นี่คล้ายๆเหมือนล้างรถเลยทีเดียว อันนี้มีสายอยู่ข้างในด้วยเขาทำอะไรกันอยู่ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดู อันนี้ผมพอสก่อนแล้วกันนะ นี่เลยฮะนี่ครับเนี่ยล้างสปริงบาร์ตัวนี้นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น กี่คนอะสี่ถึงห้าคนใช่ไหมพี่ เนี่ยสี่ถึงห้าคนนะราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณอะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทใช่ไหมโอ้ยถือว่าไม่แพงเลยนะฮะ ถือว่าถูกมากนะครับนอนสี่คนหารคนละร้อยกว่าบาทค่าล้างนะฮะ แล้วมันดีกว่าเราล้างเองอ่ะเอาเอาเอาพูดกันตรงๆนะเราล้างเองนี่โอ้โหมันเป็นวันอ่ะ นะครับแล้วก็ไม่มีสถานที่ล้างด้วยนะแต่เขาล้างด้วยน้ำเปล่านะฮะก็เพื่อรักษาพวกสารเคลือบต่างๆไว้นะเออแล้วก็อย่างเช่นพวกคราบฝังลึกมากๆเนี่ย นะฮะก็ ก็ไม่สามารถล้างได้ขนาดนั้นนะคือเอาไปง่ายๆคือทำความสะอาดอะไม่ได้แบบซักอบรีดอย่างนั้นนะ โอเคเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยนะฮะนี่ work สุดๆเดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่ง นี่ฮะล้างกันไปเรื่อยๆนะฮะตอนนี้ผมก็กำลังจินตนาการถ้าแบบว่ามี สาวๆนี่ก็จะ work มากเลยนะฮะโอ้โห นะครับเนี่ยก็ล้างกันไปเรื่อยๆนะครับไอ้นี่มันออกลายแบบนี้มันมันคืออะไรฮะหรือมันก็เป็นลายผ้าของมันเอง อ๋อมันเป็นลายแบบเหมือนขนสลับด้านอ่า
แต่พอแห้งเนี่ยมันจะใสเลย
อ๋อโอเคเลยแต่ตอนแรกผมนึกว่ามันขึ้นลายงูเลยดูดิขึ้นเกล็ดงูเหมือนว่า อ๋อนี่ไม่ใช่มันก็คือเป็นผ้าผ้าคนละด้าน
อันนี้พอดีมวลน้ำมวลน้ำมันเยอะ
อ่าคนละข้างนะฮะอันนี้โอเคมาก
การไล่ไล่ไล่พวกฝุ่นที่มันเกาะตามอยู่ใน
อ๋อ
เนื้อผ้า
อ๋อโอเคเลยนะครับนี่ก็คือเป็นการล้างแบบนี้นะครับเดี๋ยว ว่ากันไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นอีกอันนึงของร้านด้วยนะฮะอ๋อลืมไปนี่โปรโมชั่นนะฮะเดือนมกราลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อยลบออกไปร้อยหนึ่งใช่ไหมก็เหลือหกร้อยดิประมาณนะ โอเคเลยเดี๋ยวไปดูที่ร้านกันบ้างนะฮะดูในร้านว่ามีอะไรบ้าง นี่เลยฮะเขาเพิ่งเอามาล้างสดๆเลยนะฮะทั้งๆที่ดูแล้วมันยังใหม่อยู่เลย <laughs> เพราะว่ามันก็ยังดูไม่โทรมมากนะ ครับเนี่ยนะฮะก็จะเช็คนิดนึงนะเช็คก่อนล้างนะฮะว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะฮะโอเคมากนะอันนี้ลดราคาแล้วเหลือห้าร้อยกว่าบาทเองห้าร้อยห้าสิบ นะฮะโอเคสุดๆไปเลย แม่อันนี้ถือว่าโอเคมากนะสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างแล้วก็ไม่มีพื้นที่อย่างบ้านผมไม่มีแน่นอนนะฮะ ทำอย่างนี้ก็ work เลยใกล้บ้านมากเลย นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านว่าเป็นอะไรบ้าง นี่เลยนะฮะสภาพนะครับลักษณะในร้านนะฮะก็จะอ่าเป็นของ Naturehike ซะส่วนมากเลยนะฮะนี่แต่ที่เจ๋งสุดๆเลยก็คืออันนี้อยากอยากให้ดูซึ่งแตกต่างจากร้านอื่นๆก็คือนี่เราเห็นป้ายเนี้ยนี่มาดูนี้ ป้ายนี้นะ ป้ายนี้แล้วกันจะได้เข้าใจง่าย นี่เขาเน้นให้เช่าด้วยนะฮะเนี่ยเช่าอุปกรณ์ด้วยแล้วก็เช่าเต็นท์ด้วยนะฮะซึ่งโอ้โหตอนนี้ไม่เคยเห็น ไม่น่าจะมีที่ไหนในประเทศไทยแล้วเนี่ยเช่าเต็นท์เนี่ยโอ้โหแล้วแบบไม่ใช่เต็นท์ธรรมดาอันนี้อุปกรณ์ก่อนนะนะก็จะเป็น rate ราคาตามนี้นี่มาดูเต็นท์ เด้เต็นท์แบบตัวแบบ top top สุดๆนะฮะ Kodiak อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีนี่นอดิดก็มีนะฮะ ซึ่งถือว่าโอเคมากเลยนะสำหรับคนที่อยากจะเพิ่งเริ่มหรือลองใช้อะไรอย่างงี้นะก็เอาเช่าไปก่อนนะฮะหรือสำหรับคนที่ขี้เกียจล้างนะฮะก็รวมกับค่าเช่าแล้วค่าล้างอ้าวมี Coleman ก็มีนี่นะฮะ ราคาไม่แพงด้วยนี่ประมาณพันกว่าบาทเองนะฮะ นี่สามวันนะฮะบวกสองด้วยวันไปกับวันกลับไม่นับนะฮะวันไปวันคืนกับวันมาเอาเออนี่นะฮะ นี่นะฮะโอ้อันนี้เต็นท์เล็กนะฮะ โอเคเลย เนี่ยมาดูกันเองเดี๋ยว เข้าไปดูเอาเองแล้วกันนะมีของ Naturehike ด้วยนะฮะนี่มีตัวแบบ ตัวเขาเรียกโดมเล็กๆก็มีโอ้เนี่ยสำหรับคนที่อยากได้พวกนี้นะลองนะ โอ้ยพันกว่าบาทเองโอเคถือว่าถูกมากนะฮะ โอ้ยแล้วก็มีพวกเก้าองเก้าอี้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเว็บเขาแล้วกันว่า ราคาเท่าไหร่นะฮะแต่ว่านี่เขามีเป็นเหมือนแบบ combo ให้ <laughs> ง่ายๆนะอย่างเนี้ยเป็นเซตแบบนี้ให้นะบางทีเราคิดอะไรไม่ออกนะเขาก็จะมีเป็นเซตเซตให้อย่างเช่นเซตสองคนนะฮะเซตสามคนเซตสี่คนอะไรเงี้ยซึ่งไม่แพงเลยนะ นะครับนี่ให้ดูวิธีการ นี่เลยก็คือสมมุติว่าถ้าเราเราเช่าสามวันใช่ป่ะ เช่าสามวันนี่วันไปไม่วันมาเอาไม่คิดนะฮะวันกลับไม่คิดคือง่ายๆคือสามวันบวกสองนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องล้างด้วย <laughs> คือเอาไปแล้วก็มาคืนแบบนั้นเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยอันนี้คือจุดเด่นสุดๆนะฮะ นี่นะที่ร้านนะเนี่ยเข้าไปดูในเว็บนี้ก็น่าจะมีนะอ่าเนี่ยมีรถเข็นด้วยอันนี้อันนี้เข็นเช่าด้วยใช่ไหม อ่านะฮะ ในร้านเช่าได้หมด <laughs> เอางี้แล้วกันมีเขาเรียกตู้เย็นด้วยนะฮะพวกบล็อกเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยพวกกล่อง ใส่ ความเย็นเอออะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะฮะเนี่ยของเก้าอี้ได้หมดเลย ซึ่งโอเคมากๆเลยนะ และที่สำคัญอยู่ใกล้บ้านผมมากเดี๋ยวผมต้องจัดสักรอบ <laughs> นี่นะฮะโอ้ work สุดๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะฮะร้านอยู่ห้าแยกลาดพร้าวนี่ รถไฟฟ้าห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยมองแล้วเห็นเลยอยู่หลังร้าน มาสเตอร์แม่นี่ฮะอันนี้ก็นี่อันนี้เป็นส่วนที่เป็นขายก็มีนะฮะ ขายแล้วก็จะเป็นของ เนเจอร์ไฮเป็นหลักนะก็จะมีโคแมนด้วยใช่ไหม อ๋อนี่คือราคาเช่าเหรอ อ๋อนี่เช่าสองร้อยบาทอ๋อก็จะมีราคามีเช่าผสมกันไปด้วยนะ อ๋อโอเคเลย โอ้นี่ สำหรับคนที่แบบอยากไปกางเต็นท์แล้วพ็อปแบบแน่นๆเนี่ยบอกเลยมาคุ้มคุ้มสุดๆนะครับโดยเฉพาะพ็อปนี่เริ่มต้นที่หกร้อยกว่าบาทเองรวมๆใช่ป่ะ อ๋อเซตนั้นหกร้อยกว่าบาทใช่ป่ะฮะ
มีส่วนลดด้วยครับถ้าเป็นเซ็ต
อ๋อมีส่วนลดเฉพาะเดือนนี้ป่ะ
อันนี้มีตลอด
อ๋อเนี่ยอย่างเช่นเนี้ย เนี่ยเก้าอี้สองตัว โต๊ะ ที่นอน หกร้อยบาทเองเหรอ
หกร้อยเก้าสิบครับ
โอ้ถูกมากถูกสุดๆแล้วก็บอกสองวันสองวันบวกสองเลยนะก็คือวันศุกร์มารับใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ใช้ใช่ไหมวันจันทร์มาคืนนะแต่ถ้าเราเราเราไอ้นี่หน่อยนะเราไปสามวันเลยแล้วเราก็มาคืนวันกลับนะก็ได้ด้วยไม่ต้องล้าง <laughs> แต่เช็ดนิดนึงแล้วกันนะเช็ดให้มันมันเลอะเกินไปอะไรอย่างงี้โอ้โอเคนะฮะ นะสำหรับคนที่ชอบถามมาเรื่อยนะบอกว่าเอ้ยมีเช่าเต็นท์ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยหรือสำหรับคนมือใหม่ที่อยากจะมาลองหัด นะฮะกางเต็นท์แล้วไม่รู้ชอบหรือไม่ชอบนะลองมาเช่าดูก่อน นะฮะ นะแต่สำหรับคนที่มีเต็นท์อยู่แล้วนะมาล้างขี้เกียจล้างก็มาล้างที่นี่ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดไว้ให้ว่ามันคือที่ไหนยังไงละกันนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ โห work อะ work สุดๆชอบเลย นี่นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูไป